ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งคำถามที่วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำถามวงแตกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าสื่อมวลชนนะคะพยายามสอบถามเรื่องที่ท่านนายกไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศ แล้วถูกถามว่าจะมีการตั้งคุณทักษิณมาเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่า
อืม
ท่านนายกก่อนหน้านี้ชี้แจงไปแล้วรอบหนึ่งก่อนเดินทางขึ้นเครื่องกลับไทย
ครับ
แต่พอเดินทางกลับมาถึงไทยปุ๊บถูกตั้งคำถามอีกแต่รอบนี้ อารมณ์ในการตอบคำถามมันไม่เหมือนกับตอนอยู่ที่อเมริกาเลยนะ
อืม
เป็นเพราะอะไรคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าวันนี้อะค่ะนักข่าวมีการโยนคำถามบอกว่ากรณีที่ท่านเนี่ยจะตั้งให้คุณทักษิณมาเป็นที่ปรึกษา ปรากฏว่าถึงแม้จะมีการชี้แจงไปแล้ว แต่มันเกิดการเอาไปตีความขยายไปในวงกว้าง
อืม
พอนายกได้ยินแบบนี้ตอบอย่างมีอารมณ์เลยนะคะ บอกว่าคุณก็อย่าเอาไปตีความแบบนั้นสิ คุณฟังที่ผมพูดสิ หลังจากนั้นนายกชักสีหน้า แล้วก็ถามสื่อบอกว่ามีเรื่องอื่นจะถามอีกไหม
อืม
แล้วก็เดินออกจากวงไปเลย
อา ดูสีหน้าหน่อยไหม?
ค่ะ
ก็พวกท่านก็แกะเทปดูแล้วผมไม่ได้บอกว่าจะตั้งใช่ไหมครับใช่ไหมครับผมบอกว่าผมจะถ้าเกิดถ้าเกิดมีเรื่องอะไรถ้าเกิดจะปรึกษาก็ปรึกษาได้เหมือนกับผมปรึกษาท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อาจจะเกษียณไปแล้วหรืออดีตนายกรัฐมนตรีผมเองผมก็ไปกราบคุณอนันต์มาแล้วผมเองผมไปกราบท่านนายกสมชายมาแล้วนะครับผมเองผมเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกนะครับแล้วก็เพิ่งเข้าสู่วงการการเมืองนะครับใครมีความรู้ความสามารถที่ดีผมก็พร้อมปรึกษาครับก็แค่นั้นผมก็พูดแค่นั้นใช่ไหมในบลูเบิร์กมันก็มันก็แปลแค่นั้นใช่ไหมแต่อย่าไปตีความความไปไปไปกว้างกว่านั้นเลยนะครับผมว่าเรื่องเรื่องพวกนี้มันก่อให้เกิดประเด็นโดยไม่ใช่เหตุนะครับคุณตีความคุณอย่าตีความสิครับคุณฟังที่ผมพูดสิครับนะครับเรื่องอื่นมีอะไรไหมฮะขอบคุณครับ
โอ้โห
นักข่าวก็คงอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหันไปถามว่าคุณตีความ
เออ
คุณอย่าตีความสิครับ ฟังที่ผมพูด
ค่ะ
แล้วใครจะกล้าถามต่ออะตอนนั้นอะ
เออคือตอนแรกเนี่ยให้ชี้แจงอีกรอบนึง เรื่องไอ้กระแสข่าวที่ว่าจะตั้งคุณคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาทานนายกก็ชี้แจงดีนะก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรแต่พอแบบเหมือนไปแบบถามย้ำอ่ะแล้วไปบอกว่าตอนนี้เรื่องนี้มันถูกเอามาตีความขยายกันเป็นวงกว้างในประเทศไทยของขึ้นเลยท่านนายกของขึ้นเลย
เออ อื่ม อืม เออ แล้วมันจะทำให้อดคิดไม่ตีความได้ยังไง
เออ
ในเมื่อถ้าว่ากันตรงๆตอนนี้คุณทักษิณเองก็ยังอยู่ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์ถูกต้องไหม
อืม ใช่
ในขณะที่การดูแลของกรมราชทัณฑ์เองมันก็ถูกตั้งคำถามด้วยเหมือนกันไง
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะถึงกระบวนการต่างๆเพราะว่ายังอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ขยายระยะเวลาต่อไปอีก
ใช่ ค่ะ
แล้วในเรื่องของโทษอ่ะก็ว่ากันไปตามกระบวนการแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มันอดตั้งคำถามไม่ได้ไงแล้วถ้าเกิดออกมาแล้วจะยังไงใช่ไหม
อืม ใช่โดยเฉพาะที่ท่านไปตอบสื่อต่างประเทศอ่ะหลายๆคนมองก็เออจริงๆท่านน่าจะเลี่ยงที่จะพูดถึงคุณทักษิณนะ
เออ อืม หรือเปล่าใช่ไหม
อ่าถ้าถูกถามไม่ต้องเอ่ยชื่อได้ไหมก็พูดรวมๆไปเลยว่าผมจะไปปรึกษาอดีตนายกทุกคนน่ะ
อืมอืม เออแล้วมันก็ยิ่งเหมือนตีความที่เหมือนเราเคยวิเคราะห์กันไปว่าถ้าเกิดแบบว่าตั้งมาเป็นที่ปรึกษาแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วอำนาจเด็ดขาดเนี่ยจะอยู่ที่ใครกันแน่ใช่ไหมครับเพราะว่าภาพที่ผ่านมาเองคนก็อาจจะมองว่าอ้าวเหมือนกับ
เออ ค่ะ
คุณเศรษฐาเองต้องฟังบัญชาจากใครหรือเปล่าแต่ว่าอันในมองอีกแง่หนึ่งนึงอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้
อืม
เอาเรื่องของงานที่คุณทักษิณเคยทำมาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมา
ค่ะ
มาปรับใช้แล้วก็พัฒนาในเรื่องของนโยบายต่างๆ มันก็อาจตีความไปอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ